วันนี้กูมี ดิฟชีส ไม่ใช่ของแม็กด้วย ของอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เป็นถ้วยภาษาอังกฤษ น้องกูมันไปเที่ยวมา มันเอามาให้ กูโคตรตื้นตันเลย ไปตั้งไกลได้ชีสมากระปุกหนึ่ง ไม่เป็นไร อันนี้จะสาธิตวิธีการกินให้อร่อย อร่อยจริงชิมแล้ว นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย ไม่ได้เพิ่งกิน เราต้องมีเครื่องเคียง จะหมดจริงๆ ไม่ได้เพิ่งกิน ชิ้นใหญ่ๆนี่แดกหมดแล้ว เดี๋ยวขอหาชิ้นใหญ่ๆแป๊บนึง เนี่ยน่าจะโตที่สุดแล้วแหละ จริงๆมันมีใหญ่กว่านี้เว้ย แต่เมื่อกี้ ไม่เอาเป็นลูก กูแดกเต็มคำไปหมดแล้ว เราหยิบมาหนึ่งชิ้น จริงๆ สมมุติว่าเป็นชิ้นเต็มๆแบบเราเพิ่งซื้อมาแล้วกันนะ แล้วเราก็จิ้มลงไปในชีส ปาดมันขึ้นมา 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 ปาดเบาๆนะเดี๋ยวเลหัก แผ่นที่แล้วหักไป3 รอบอ่ะ ขั้นแรกอย่าเพิ่งกิน เลียก่อน ให้ชีสมันไปละมุนอยู่ในลิ้นเราก่อน น้องอุตส่าห์เอามาฝาก ไม่ชีสกูไม่กิน มาแล้ว มาแล้วรอบนี้จะเป็นของจริงเมื่อกี้เหมือนการเผาศพแบบต้องมีเผาหลอก ได้ยินเสียงเลหักแล้ว ต้องทำเบาๆแล้ว นี่ แม่งไม่มีอะไรเกินนี้แล้วอะพูดจริงซื้อเป็นไฟมาจิ้มยังได้อะแต่ขี้เกียจทอด แม่งปิดแล้วร้านไม่ทันละ แต่จริงๆวิธีจะกินให้อร่อยจริงๆอะวางช้อนอย่างไม่รู้ถือไว้ทำไมไม่ได้ใช้ มันไม่มีอะไรเลย เลก็ไม่ต้อง แม่งไร้สาระวางไป นิ้ว ปาดแม่งอย่างนี้นี่ ปาดมันขึ้นมา ปาดมันขึ้นมา เนี่ยมันได้เยอะกว่าเลเยอะเลย ไม่มีหักด้วยป้ายเอา สุดยอดอะอย่างเงี้ย นี่ทำไมเกรงใจว่าออกสื่อนะ จะเลียถ้วยโชว์เลย เลียยันถ้วยอ่ะทำเองก็กินได้เห็นไหม เห็นไหม บอกเจ๊จูนด้วยนะ อร่อยโคตร ไปอีกซื้อมาฝากอีกนะ แต่ขอหลายกระปุกหน่อย เจ๊มันกินเร็ว อร่อยไหมลูก บอกเจ๊จูนด้วยว่าอร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ อร่อยป่ะ อร่อย หอมด้วยหอม ของฝากนักกอล์ฟ พอกินเลต่อ ชีสหมด